วันนี้เวลา 18:02 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการ พร้อมคณะกรรมการโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา กราบบังคมทูลรายงานการเริ่มดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ระยะที่ 2จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับใช้ในโรงพยาบาลแม่ข่าย และนายอายุธสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับใช้ในเรือนจำ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์จำนวน 118,547,200 บาท แบ่งเป็นสำหรับโรงพยาบาลแม่ข่าย 102,691,400 บาท และสำหรับเรือนจำ 15,855,800 บาท ซึ่งจะช่วยเสริมศักยภาพการให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนและผู้ต้องขังในเขตพื้นที่อำเภอนั้นๆโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชปฏิสันถานกับผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่ข่ายพยาบาลประจำเรือนจำและอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำของเรือนจำอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เรือนจำอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเรือนจำอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์และเรือนจำอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นเรือนจำ4แห่งจากทั้งหมด19แห่งของเรือนจำเป้าหมายในการดำเนินงานระยะที่2ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์
ก็มีความยินดีที่ ได้รับรายงานและได้รับทราบว่า ทางเรือนจำและเจ้าหน้าที่ทุกคนได้ มีกำลังใจและตั้งใจ ในการ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อ ความ อยู่ดี ดีสภาพชีวิตที่ดีของผู้ต้องขัง และหวังอย่างยิ่งว่า เครื่องมือเครื่องใช้ที่ได้มอบให้ในโครงการนี้ จะไปเสริมการปฏิบัติหน้าที่ ให้ ได้ผลยิ่งขึ้น ก็ขอฝากความปรารถนาดีและความหวังดีมาอย่างทุกท่านด้วยขอบคุณ
ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเปิดโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ระยะที่ 2 ผลการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานระยะที่ 2 ทั้งนี้การดำเนินงานโครงการระยะที่ 1 สามารถช่วยเหลือผู้ต้องขังในเรือนจำทั่วประเทศ 143 แห่งให้มีสุขภาพโดยรวมดีขึ้นอย่างชัดเจน ส่วนโครงการระยะที่ 2 จะดำเนินการในเรือนจำอำเภอ 19 แห่ง ซึ่งเป็นเรือนจำขนาดเล็กอยู่ห่างไกลติดชายแดนบางแห่งมีอายุการใช้งานมานาน นอกจากจะเน้นการดำเนินงานตามระยะที่ 1 แล้วยังเพิ่มในมิติของการบริหารจัดการโรคติดต่อ โดยเฉพาะการกักโรค การส่งเสริมเรื่องสุขาภิบาลเรือนจำ และอนามัยสิ่งแวดล้อม การบำบัดน้ำเสีย การกำจัดขยะและโภชนาการ ซึ่งระหว่างการดำเนินงานระยะที่ 1 ได้พบปัญหาดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินการเพิ่มเติมระยะที่ 2ซึ่งเรือนจำทั่วประเทศ 143 แห่งจะน้อมนำไปดำเนินการ โดยแนวพระราชดำรินี้ยังสอดรับกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของประเทศในปัจจุบัน รวมทั้งพบว่าผู้ต้องขังเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังจำนวนมาก โภชนาการจึงเป็นสิ่งสำคัญที่กระทรวงสาธารณสุขจะเข้ามาดำเนินการในโครงการเรือนจำอาหารปลอดภัยต้นแบบต่อไป นับแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยสร้างความเดือดร้อนทุกข์ยากในการดำเนินชีวิตและประกอบสัมมาชีพแก่ประชาชนจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดและการดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทย และได้พระราชทานพระบรมราโชบายในการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์พร้อมทั้งพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงจัดสร้างรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษและรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลเพื่อใช้ปฏิบัติงานเชิงรุกในภาคสนามในการตรวจเชื้อแก่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมายมาโดยตลอด โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นับเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานความช่วยเหลือทั้งแก่ผู้ต้องขังและประชาชนให้สามารถเข้าถึงบริการทางสาธารณสุข โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2562 และพระราชทานพระราชดำริว่าผู้ต้องขังส่วนใหญ่ประสบปัญหาด้านสุขภาพเนื่องจากขาดแคลนเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ จึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบซึ่งการดำเนินโครงการเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมและสอดคล้องกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงานราชทัณฑ์ข้อกำหนดแมนเดลาและข้อกำหนดกรุงเทพมหานครที่เป็นข้อกำหนดของสหประชาชาติ การดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ระยะที่ 1 ในทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และเรือนจำกลาง หรือทัณฑสถานซึ่งเป็นเรือนจำขนาดใหญ่รวม 25 แห่ง โดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์จำนวน 190,072,863 บาท ซึ่งได้ผลเป็นอย่างดี ส่งผลให้เรือนจำทั่วประเทศที่เหลือ 118 แห่งดำเนินการตามแนวทางของโครงการในทุกมิติ และสำหรับโรงพยาบาลแม่ข่ายสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และโรงพยาบาลทหาร ตำรวจ รวมทั้งจิตอาสาพระราชทานต่างเข้ามาสนับสนุนการตรวจรักษาในเรือนจำอย่างเต็มที่ ทำให้เกิดผลในเชิงคุณภาพที่ชัดเจน คืออัตราการเกิดโรคทางเดินหายใจ และโรคผิวหนังลดลง อัตราการนำผู้ต้องขังไปรักษายังโรงพยาบาลภายนอกลดลง รวมทั้งในปีที่ผ่านมาที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้เรือนจำทั่วประเทศสามารถจัดให้มีห้องแรกรับ และห้องแยกโรคอย่างถาวร สำหรับรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคที่กลับมาแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้ การดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ทั้งระยะที่ 1 และ 2 สะท้อนถึงน้ำพระราชหฤทัยและพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงห่วงใยประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการให้ความช่วยเหลือประสบกนิกร ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ และสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้